ถ้าคุณมีลำไส้ข้างในที่เน่าสกปรกมีแต่สิ่งหมักหมม แน่นอนภายนอกผิวมันจะแสดงออกมาอยู่แล้วว่าคุณจะดูโทรมดูไม่สวย จะดูไม่เปล่งปลั่งเท่าที่ควร ไม่ว่าคุณจะอยากมีหน้าเด็กหรือไม่เด็กก็ตาม แต่ถ้าคนที่อยากมีหน้าเด็กอะคือสิ่งที่ต้องจัดการด่วนมากๆ ยกตัวอย่างง่ายๆสำหรับใครที่ไม่ได้ลงเรียนคอร์สที่หมอเฟิร์นสอนเนาะอย่างแรกเลยก็คือผักสีเขียวทุกชนิดที่คุณชอบทานได้หมดเลย หรือว่าผักประเภทหัวทุกชนิด เช่นฟักทอง แครอทมันเผือกใยอาหารสูงมากๆ คุณจะเห็นเป็นเส้นใยเลยอะเห็นกับตาเลย หรือทานจากถั่วก็ได้ได้ทุกชนิดเลยนะ ถั่วเขียวถั่วดำถั่วแดงถั่วเหลือง แล้วก็ผลไม้ทุกชนิดที่คุณชอบ ถ้าคุณเพิ่มอาหารที่มีกากใยทั้ง สาม มื้อได้นะ คุณจะสังเกตได้เลยภายใน สาม วัน การขับถ่ายของคุณจะเปลี่ยนไป ทั้งหน้าตาลักษณะ สี กลิ่น แค่คุณทำข้อนี้ ถ้าวันนี้นะ คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากทานอาหารให้ถูกต้องจริงๆอะทานยังไงให้สุขภาพดี ทานยังไงให้ช่วยชะลอวัย ทานยังไงให้ผิวสวย ทานยังไงให้หน้าเด็กลงทุกวันทุกวัน ทานยังไงให้อายุยืน แนะนำเลยให้ไปเรียนในคอร์สที่จะเปิดล่าสุดเนี่ยชื่อว่าคอร์สสอนกินให้หน้าเด็ก เรียนเหมือนคุณน่ะมีเทรนเนอร์อยู่ด้วยกัน สามสิบ วันเต็มๆ ต้องอยู่ด้วยคุณ สามสิบ วัน เพราะการที่คุณจะเปลี่ยนพฤติกรรมใดก็ตามนะ ให้เป็นนิสัยเนี่ยเราต้องทำพฤติกรรมนั้นๆน่ะอย่างน้อยให้ได้ ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วคุณจะทำสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้น สิ่งที่คุณจะได้แน่ๆในคอร์สนี้นะ คุณจะมีความรู้เรื่องอาหารที่ถูกต้องในเรื่องของการชะลอวัย ในเรื่องของการทานยังไงให้หน้าเด็กทานยังไงให้อายุยืน แล้วก็ได้แน่ๆในเรื่องของสุขภาพที่ดี สิ่งที่ได้ถัดไปก็คือคุณจะได้สังคมที่รักสุขภาพเหมือนเหมือนกันอย่างเงี้ย แน่นอนเวลาคนเราอยู่ในสังคมสภาพแวดล้อมแบบไหน เรามักจะเป็นอย่างนั้น อย่างคุณอยู่ในสังคมที่รักตัวเองรักสุขภาพ คุณจะหน้าเด็กพากันหน้าเด็กไปด้วยกัน และอีกอย่างที่เป็นโบนัสสำคัญเลยนะ ใครที่มีคำถามเนี่ยจะสามารถถามหมอเฟิร์นได้ตลอดในกลุ่มเรียน หมอเฟิร์นจะเข้าไปตอบตลอด ใครสนใจเรียนตอนนี้ก็ราคาดีมาก ปกติราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เฉพาะวันนี้ให้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มันเหมือนกับการที่คุณซื้ออาหารเสริมดีๆมาทานหนึ่งตัว ราคาพอๆกันเลย แต่แตกต่างกันที่ถ้าคุณเรียนคอร์สเนี่ย คุณสามารถนำความรู้ไปใช้ได้ตลอดชีวิต คุณจะไม่ต้องมาวิตกกังวลหรือเครียดเรื่องสุขภาพอีกต่อไป ใครที่สนใจลงทะเบียนเรียนคอร์สนี้ก็พิมพ์ว่าสอนกินได้เลย แล้วเจอกันในคอร์ส ขออวยพรให้คุณทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ